เป็นเรื่องด่วนเลยนะครับ
ด่วนที่สุดเลย
คุณผู้ชมคุณผู้ฟังผมจะมาพูดให้ฟัง
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เกิดเหตุด่วนนะ
อืม
ในพื้นที่อำเภอกาบเชิงนะครับอำเภอ
จังหวัดสุรินทร์
จังหวัดสุรินทร์นี่เอง
ค่ะ
ชาวบ้านต้องระมัดระวังตัวด้วยเนื่องมาจากว่าอะไรนะแจ้งเตือนว่ามีทหารคลั่งมีอาวุธ
อืม
M16 ยิงประชาชนบาดเจ็บ2นาย
ค่ะ
สองคนนี่แหละที่ได้รับบาดเจ็บขณะนี้เนี่ยกำลังหลบหนีเหตุเกิดเมื่อคืนที่ผ่านมาตอน
อืม
ตีหนึ่งครึ่ง
ค่ะ
สถานที่เกิดเหตุก็คือบ้านเขื่อนแก้วหมู่ 13 ตำบลกาบเชิงอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์มีผู้ได้รับบาดเจ็บก็คือนายวุฒนานาประโคนนะครับผมไม่อ่านเลขที่บัตรประจำตัวของเขาหรอกนะ
อา ค่ะ
คนที่2ก็คือนายอนุวัฒน์สิงห์ชัยนะครับซึ่ง2คนนี้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุที่มีการยิงกันเมื่อคืนนี้ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังสืบสวนกันอยู่นะครับพลทหารคลั่งก็มีชื่อว่านายรัฐภูมิเทพศิริผู้ก่อเหตุมีอาวุธปืน
ค่ะ
M16 พร้อมกระสุนติดตัวไปด้วยขณะนี้ยังจับตัวไม่ได้นะก็ขอเตือนให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงที่ผมพูดถึงไปเมื่อสักครู่นี้ระมัดระวังตัวไว้ด้วยนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังออกเร่งติดตามตัวแล้วนะครับเหตุความคืบหน้าจะเป็นยังไงก็จะแจ้งให้ทราบกันต่อไป
ค่ะ อืม ค่ะ